สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Fahsai ช่องวันเที่ยวของนางแบบ Channel นะคะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวรีสอร์ทนะคะ ที่โรงแรมกกกอกเขาค้อนะคะ แล้วก็วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วิวดีมากเลยค่ะทุกคน ที่จอดรถแล้วก็กว้างมากนะคะ วิวโอ้โห หลักล้านเลย สวยมากๆค่ะทุกคน วิวนี่คือสุดยอดนี่นะคะ แกรนด์กกอกของเรา ตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูห้องกันค่ะว่าห้องเป็นแบบไหน วิวก็จะประมาณนี้นะคะถึงแล้วห้องของเรา มาดูกันค่ะทุกคนว่าห้องจะเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ฟ้าชอบมาก ห้องน้ำก็จะเป็นแบบชอบอะค่ะ เห็นวิวข้างนอกได้ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปดูภายในห้องพักของเรานะคะ โอเคมากเลยค่ะ ตอนนี้เราจองมาประมาณ แปดพัน นะคะ แปดพัน นิดๆห้องก็โอเคค่ะ โอเคมาก สวยมาก มาดูวิวข้างนอกกันค่ะ ที่นี่เขามีอ่างออนเซ็นให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีวิวสวยๆให้ดู ตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอก อากาศก็จะดีมากเลยค่ะ วิวก็จะสวย ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคเลิศมากที่นี่แกรนด์กกอกของเรา อาหารเช้าเขาก็โอเคนะคะ ไม่เหมือนอยู่ในข่าว สำหรับฟ้าฟ้าชอบค่ะ <laughs> โอเคเลยแหละ อันนี้ตอนเช้านะคะ เราแช่ออนเซ็นแล้วก็ให้ที่รักแฟนถ่ายรูปให้ วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ เลิศมาก ชอบมาก เขียวขจีเลย ชอบนี่ค่ะ เป็นหนึ่งรีสอร์ทที่มารีวิว อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา สวยมาก ถ้าใครสนใจไปนะคะ จองไปที่นี่เลย แกรนด์กกอกเขาค้อ สวยค่ะ อันนี้ก็จะมาเป็นประมาณช่วง เอ่อ เวลา หกโมงนิดๆนะคะ หกโมงประมาณหกโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ แสงก็จะกำลังสวยพอดี แฟนก็จะเอาโดรนขึ้นไปถ่ายให้ สวยมากค่ะวิวที่นี่ ไปนอนที่นั่นคือให้ห้าดาวเลยค่ะ อาหารทุกอย่างสะอาดสะอ้านหมด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย